วางชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงนี้การงานการเงินและความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้โหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับชาวราศีกรกฎนะครับ ในเรื่องของการงานแล้วในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์นะครับดาวราหูอยู่ในภพเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับทำให้ในช่วงนี้อาจจะมีการแกว่งนะครับเรียกว่างานค่อนข้างเยอะนะครับทำให้คุณเป๋ได้นะครับและคุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของการงานแล้วคุณก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครนะครับมาหักหลังคุณอีกต่างหากด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวราหูนี้ไม่เข้านอกออกในนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของเอ่อคำพูดคำจาอีกด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะไปคุยกับเจ้านายคุยกับการติดต่อเรื่องของธุรกิจนะครับก็ให้ระมัดระวังคำพูดนะครับก็จะทำให้การงานจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับในด้านของความรักแล้วชาวราศีกรกฎนะครับตกเป็นเกณฑ์พินทุบาทยังต้องป้องกันนะครับและยังมีความรักที่เรียกว่าไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับใครที่ยังเป็นโสดก็จะเป็นโสดอยู่ต่อไปนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในด้านของการเงินแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินครับเพราะว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์ในการเงินที่จะเดินทางเข้ามานะครับในงานของคุณและในธุรกิจของคุณนั่นเองนะครับและมาจากเรื่องของการเดินทางนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณจะต้องระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการที่คุณต้องออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับและในที่สุดนะครับก็คือการงานของคุณนั้นนะครับเรียกว่าอยู่กับที่ไม่ได้คุณจะต้องออกเดินทางไปข้างนอกนะครับทำให้คุณมีเงินมีงานไหลเข้ามานั่นเองนะครับห้ามอยู่กับที่ครับนี่แหละครับก็คือชาวราศีกรกฎครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ